พระร่วงรางปืนให้ชมนะครับ องค์นี้ ส่งประกวดแล้ว ได้อันดับที่2ขึ้นกล้องครับ นี่เม็ดทองคำ ถ้าถึงยุคแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อายุพันปี เนื้อก็จะเปลี่ยนสภาพแล้วครับ สวยมากครับ สุดยอดเลยครับ นี่ครับพระร่วงถึงเวลาก็จะเป็นแบบนี้นะอายุจะถึงพระร่วงพันปีแล้วครับไม่ใช่ เนื้อสวยงามมากครับ โอ้โห เป็นกระจุกเลยตรงนี้ ล่างสุดครับโอ้โห สวยครับ องค์นี้สวยงามมากครับ ดูด้านหลังนะครับคอยดูด้านหลังนะ นี่ดูข้างก่อน ดูข้างก่อนครับนี่ข้างด้านขวามือ ด้านหลังครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับสวยงามครับ สวยจัดจริงๆครับองค์นี้ครับ ประกวดแล้วครับได้ที่สอง ปกติก็คงจะได้ที่หนึ่งนะครับเจอเส้น ผ้าหมูสมเด็จวังหน้าถ้าประกวดแบบนี้แหละครับถ้าประกวดที่เขาจะสวยแบบนี้เขาบอกว่าแชมป์แน่นอน นี่ครับนี่ครับนี่ครับขึ้น